สนับสนุนโดย Apple Wallet Store ส่งไวราคาถูก เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่ผม Furora Erikusa นะครับ อ่ะ วันนี้ก็จะมาแนะนำกับไอเทมที่จำเป็นใน ที เอฟ สอง นั่นก็คือ Power Up Canteen ครับ มันจำเป็นยังไงครับ เอาง่ายๆนะฮะ ไอเทมนี้เป็นไอเทม buff ฉุกเฉินครับ ใช้ buff โดยการกดปุ่ม H นะครับ หรือว่าเอ่อตามที่คุณตั้งไว้นั่นแหละ และควรมีใช้กับทุกตัวละครนะ เพราะว่ามีผลกระทบต่อการเล่นเนี่ยเป็นอย่างมาก การที่เราจะได้ Power Up Canteen นั้นจะได้มายังไงครับ อย่างแรกเลยคือ craft ด้วยเหล็ก scrap metal สี่อันนะครับ หรือเอามาฟรีๆ โดยการปลดล็อกรางวัลความสำเร็จใน MVM นะฮะ ก็เล่นไปเรื่อยๆแหละ และอีกอันคือ battery canteen ครับ ซึ่งอันนี้ไม่แตกต่างอะไรนอกจากรูปลักษณ์ภายนอกครับ เรามาดู buff กันนะฮะ มีอยู่ ห้า buff ครับ และ buff เนี่ยสามารถเก็บได้มากสุด สาม อันครับ คือซื้อมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว ได้แค่ สาม อันนะ มาอันแรกเลยคือ Critical Hit Boost นะฮะ โจมตีแบบ Critical ทันที ราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อย ครับ หนึ่งร้อย เครดิตนะฮะ buff อันนี้จะเพิ่มพลังโจมตีให้สูงสุดเป็นเวลา ห้า วินะฮะ ควรใช้เวลาเจอศัตรูที่ฆ่าได้ยาก มีความจำเป็นกับคลาสที่เน้นโจมตีอย่างเช่น อ่ะ คลาสที่แนะนำก็คือ Heavy Demoman Pyro และ Soldier นะครับ และ buff นี้มีความจำเป็นอยู่ที่สูงที่สุดนะครับ ถือว่าเป็นของที่ขาดไม่ได้เลยในคลาสที่แนะนำนะฮะ ต่อมาครับ Uber Charge ครับ ราคาอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ครับ buff อันนี้จะทำให้ผู้ใช้และป้อมปืนเป็นอมตะชั่วคราวฮะในเวลา ห้า วินะครับ เหมาะกับการป้องกันศัตรูนะฮะที่มีพลังโจมตีสูงและศัตรูที่มี Black Box ซึ่งเพิ่มพลังตัวเองได้ในเวลาโจมตีที่โดนพวกเรานะครับ คลาสที่แนะนำครับ Scout Heavy Pyro Spy และ Medic นะครับ ความจำเป็นสูงถึงปานกลางนะครับ และต่อมาคือ Armor Clip Refill นะครับ ราคาอยู่ที่ ยี่สิบห้า เครดิตนะครับ เมื่อเรากดใช้ buff นี้นะฮะ มันจะเติมกระสุนทั้ง magazine เลยนะฮะ เหล็กและ sapper ฮะ ให้เต็มในทันที แต่มันก็ไม่ค่อยมีความจำเป็นต้องใช้เท่าไหร่นะครับ เนื่องจากเรามี dispenser ของ Engineer อยู่แล้ว เลยทำให้ไม่ค่อยมีปัญหาเรื่องกระสุนเท่าไหร่นะฮะ คลาสที่แนะนำครับ Heavy คลาสเดียวโดดๆ ความจำเป็นปานกลางครับ ก็คือ Heavy เป็นสายที่ต้องพึ่งกระสุนอยู่หน่อยนะในต้นเกมนะครับ แต่มันก็มี dispenser อยู่ดีอ่ะ เออ นั่นแหละ ก็ปานกลางครับ ไม่ไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่ ต่อมานะครับก็คือ Buildings Upgrade นะฮะ ก็ราคาอยู่ที่ ห้าสิบ เครดิตครับ buff อันนี้ใช้ได้กับแค่ Engineer เท่านั้นครับ เท่านั้นนะฮะ เมื่อเรากดใช้เนี่ย มันจะอัปเกรดพวกสิ่งประดิษฐ์ที่เราสร้างเนี่ย เป็นเลเวล สาม ทันทีนะฮะ ควรซื้ออย่างต่ำหนึ่งอันทุกรอบครับ เนื่องจากว่า เนื่องจากว่าไอ้ป้อมปืนและไอ้ dispenser เนี่ย มีความจำเป็นกับคนในทีมสูงนะฮะ ควรใช้ในทันทีถ้าป้อมปืนหรือเครื่อง dispenser เนี่ยพังนะครับ ก็ใช้ได้อยู่คลาสเดียวคลาสที่แนะนำก็ Engineer แหละนะ ความจำเป็นสูงสุดสำหรับ Engineer นะครับ ต่อมาครับ Return to Base นะครับ ราคาอยู่ที่ สิบ เครดิต buff อันนี้ใช้แล้วจะทำให้ผู้เล่นเนี่ยวาร์ปกลับไปยังฐานนะฮะ พอเกิดเกิดในฐานปุ๊บ เมื่อเรากดใช้ buff นี้ฮะ จะทำให้เราเนี่ยวาร์ปกลับไปยังฐานเกิดนะฮะ และเร่งความเร็วชั่วขณะฮะ เหมาะกับการวาร์ปกลับบ้านไปอัพ skill หรือฆ่า Super Scout ที่หลุดไปวางระเบิดที่ฐานครับ Super Scout คือตัวที่ เอาระเบิดไปวางที่ฐานของเราได้เร็วที่สุดนะฮะ buff นี้เรียกได้ว่าค่อนข้างจะไร้ประโยชน์มากที่สุดในบรรดา buff ทั้งหมดแล้ว ไม่แนะนำให้ใช้ครับ ถ้าต้องการจะอัพ skill ให้แนะนำอัพหลังจากที่ตายหรือจบ wave นั้นๆครับคลาสที่แนะนำฮะ ก็ทุกคลาสแหละใช้ได้ทุกคลาสเลยอันนี้ความจำเป็นฮะต่ำฮะ ถือว่าไม่มีความจำเป็นเลยในบางกรณีนะครับ ก็จำเป็นแค่ในบางกรณี ซึ่งมันก็น้อยมาก โอเคฮะ ก็จบไปแล้วกับการรีวิว Power Up Canteen นะฮะ ใน mvm Guide นะฮะ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์กันนะครับ ก็ขอบคุณคู่มือจากคุณ KuroDraco นะฮะ ที่ให้ยืมมานะฮะ เผยแพร่กัน นะครับ ก็ไปดูคู่มือของเขาได้ใต้ใต้คลิปนะฮะ ก็จะมีอะไรเกี่ยวกับ mvm เยอะแยะเลย ซึ่งก็เข้าไปอ่านกันได้ฮะ แต่ของผมจะเอาข้อมูลในนี้มาบอกกันนะฮะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับ